โอเค เดี๋ยวเราจะปั่นไป Hyde park นะครับทุกคน ไปดูกันว่า Hyde park เขาเป็นสวนสาธารณะและปั่นจักรยานได้ด้วยนะ เราก็มา เส้นที่ เลียบคลองนะครับ เส้นเดิมกับที่พามาคราวที่แล้ว นะแต่คราวที่แล้วนี่เรายังไม่ได้ไป Hyde park นะเดี๋ยวนี้เรา พาไป Hyde park นะครับ อันนี้คนเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์พอดี เดี๋ยวเราจะผ่านตรงที่เป็น cobblestone อีกครั้งนะครับ จริงมันเป็นถนนอิฐนะไม่ใช่ถนนหิน ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นตอน บ่าย 2:30ไปละ จริงๆเดี๋ยวเราถอดแจ็คเก็ตดีกว่านะ โอเคข้างหน้าเรานั่นก็คือทางเข้า Hyde park แล้วนะครับ คือ Hyde park นี่เข้าได้หลายทางนะครับ มันก็จะมีประตูทางเข้าแบบชื่อต่างๆนะอารมณ์เหมือนแบบอย่างผม บ้านผมอยู่ใกล้สวนหลวงร.9ใช่ไหมมันก็จะแบบประตูเฟื่องฟ้าประตูอะไรอย่างเงี้ย วันนี้จะคนเยอะเลยนะครับต้องปั่นระวังระวังหน่อย โอเค คือ Hyde park เนี่ยมันก็เป็นแบบสวนสาธารณะนะครับ ก็จะมีคนมาเดินเล่น ออกกำลังวิ่งอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีเส้นให้ขี่จักรยาน คือวันนี้เนี่ยมันเป็นวันอาทิตย์นะ ซึ่ง เหมือนคนก็มาเที่ยวมาพักผ่อนอะไรเงี้ยครับ ก็จะคนเยอะ คือต่างประเทศเนี่ย การมาสวนสาธารณะเนี่ยมันก็เหมือนเป็นแบบวิถีชีวิตของเขาอะนะครับ แล้วก็มันเป็นช่วง เหมือนจะเข้าซัมเมอร์แล้วนะครับ ที่ลอนดอนนะก็คือจะมีแดดเนี่ย เขาก็อยากจะออกมาตากแดดกันนะครับ แล้วก็ถือว่า อากาศดีมากนะครับ คืออย่างเราเนี่ยเรามาอยู่เนี่ยมันก็จะ อาจจะแบบมันเย็นนะมันก็หนาวนะเอาตรงๆแต่ว่า พอแดดแรงๆมันก็ ช่วยอุ่นขึ้นมานะครับ เรียกว่าปั่นได้สนุกเลยนะฮะ คือผมเนี่ยมา Hyde park เนี่ย ช่วงที่มาลอนดอนเนี่ยอันนี้ก็ครั้งที่3แล้วนะก็เริ่มคล่องแล้วแต่ว่าจริงๆผมก็ยังไม่ได้ปั่นจนทั่วนะครับหมายถึงแบบ คือเราเห็นแล้วแหละว่ามันไปตรงไหนได้บ้างที่จักรยานไปได้นะส่วนใหญ่มันก็จะวนเป็นวงกลมนะครับ แต่ก็ไม่ได้วนทุกรอบเพราะว่าถ้าจะวนได้ครบเนี่ยมันก็จะต้องแบบ เหมือนวนซ้ายบ้างขวาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เหมือนแบบที่ Hyde park เนี่ย คนที่เป็นแบบเหมือนนักปั่นจริงๆที่แบบ cyclist เนี่ย อาจจะไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่จะเห็นน้อย อย่างเมื่อกี้เนี่ยก็ ปั่นมาสักพักนึงถึงจะเริ่มเห็นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนทั่วไปที่เขาก็ ขี่จักรยานมาจากบ้านที่ไม่ไกลหรือว่าก็มาเช่าจักรยานสาธารณะเอาอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นคนทั่วๆไปไม่ได้ใส่ชุดปั่นไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมาอยู่ลอนดอนนี่มัน หมายถึงว่ามาปั่นที่ลอนดอนเนี่ยมันก็ดีอย่างนะครับ ออกสายๆก็ได้อากาศก็ยังสบาย ปั่นตอนกลางวันก็ได้ตากแดด ก็จะอุ่นนิดๆคือมันจะไม่ร้อนนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่แบบผมว่าคนที่ชอบปั่นแบบ อยากปั่นตอนคนน้อยๆอะไรเงี้ยคือก็ต้องมาตอนเช้านะผมว่าแบบ วิถีชีวิตนักปั่นเนี่ย มันก็น่าจะคล้ายๆกันนะ ถ้าต้องการพื้นที่ ต้องการซ้อม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปั่นได้ปลอดภัยเนี่ย ช่วงที่คนน้อยก็ต้องมาตอนเช้านะ เช้าตรู่เช้ามืดก็ได้ คือถ้าออกสายออกเที่ยงบ่ายอะไรเงี้ยครับก็เนี่ยก็ต้องเจอคนเต็มไปหมดนะฮะ ก็ถือเป็น วิถีชีวิตสากล ของนักปั่น <laughs> ผมก็คิดอย่างนี้นะ แต่ว่าถ้าคนที่เขาอยู่ ออกไปนอกลอนดอนอะไรเงี้ยผมว่าเขาก็คงแบบ ไม่ต้องเจอคนเยอะๆแล้วก็ ไม่ต้องออกแต่เช้ามืดอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับก็เหมือน นักปั่นบ้านเราคนที่เป็นแบบนักกีฬาเป็นอะไรเงี้ยเขาก็ ไม่ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4:30 ตี 5อะไรเงี้ย เพื่อจะได้รีบออกไปปั่นนะเขาก็ ตื่นสัก 7 โมงออก8 โมง อะไรอย่างงี้นะครับเพราะว่า อยู่ต่างจังหวัดมันก็ไม่ต้องแย่งพื้นที่ กับคนส่วนใหญ่อะไรเงี้ยนะ ก็มีการ ชุมนุมประท้วงนิดนึงนะครับน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผมเห็นชื่อประเทศก็จะมีอเมริการัสเซียแล้วก็อิรักนะผมว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการ ปัญหาระหว่าง ชาติตะวันตกกับ ประเทศมุสลิมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เห็นมีเหมือนแบนอิสราเอลด้วยก็อันนี้มันก็เป็น เรื่องละเอียดอ่อนนะ ไม่รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวเรา ออกจาก Hyde park แล้วดีกว่านะครับ ทริคการปั่น ไม่ให้หลงนะครับพอจำทางได้แล้ว อย่าลองทางอื่นไปทางไหนกลับทางนั้น จะได้ไม่หลง นะครับ โอเคครับก็มา ถึงแถวที่พักแล้ว นะครับวันนี้ก็ปั่นเท่านี้พอ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะออกไปหาอะไรกินกันนะครับ แล้วเดี๋ยววันต่อไปก็ค่อย ปั่นไป ที่อื่น ต่อนะครับ โอเค วันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกัน แหมยังไม่ไป ไปละ